สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำปลาอบเกลือนะคะ วันนี้เราจะทำใช้หม้ออบลมร้อน ไม่ยากเลยนะ เพื่อนๆสามารถชมได้เลย อ่ะ อันดับแรกเราก็ต้องเอาปลามาทำความสะอาดก่อนเนาะนะคะ ปลาตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโล ใช้เวลาอบก็ตกประมาณ จะอบสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะอบประมาณสักสี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็พลิกด้านอบอีกประมาณสี่สิบนาทีนะคะ แต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ ไฟประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะ ค่ะ เรามาทำความสะอาดก่อนอันดับแรกนะคะ ไปซื้อปลามานะคะ ไม่ต้องถอดเกล็ดเลย ให้เขาเอาแต่ นะคะ ขี้ออกแค่นั้นเอง ล้างให้สะอาด ค่ะ เราก็ นะคะ ไปตัดตะไคร้มา เดี๋ยว ยัดไส้ตรงท้อง เวลาอบออกมาแล้วจะหอม เนี่ย ไป ตัดตะไคร้มา ต้องมีใบโหระพาด้วยนะคะ ดับกลิ่นคาวปลาจ้ะ ตะไคร้เรามาทุบสักนิดนึงนะคะ
ที่ผ่านมาตัวเลขผู้ติดเชื้อ สิบเก้า คน ที่เหลือเจอที่นอกเรือนจำทั้งสิ้น และตัวเลขของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมวันนี้น่าตกใจมาก เก้าสิบแปด คน เห็นตัวเลข เก้าสิบแปด แล้วเราก็อดคิดไม่ได้ว่า มันจะเกินร้อยเลย มันใกล้จะไปแปดร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ เก้าสิบแปด ได้เป็นเป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงสุดเลยนะตั้งแต่เราเจอโควิดมาก่อนหน้านี้คือวันที่
ท้องเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันต่อนะครับ
และยังมีส่วนผสมของสารสกัดโสม ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ งาดำ รวมส่วนประกอบสำคัญ ยี่ แปดชนิดด้วยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่แล้วจ้ะแม่ นี่จากแก้วนี้ของแม่
หอมกลิ่นโสมกลิ่นกาแฟ
ค่ะ ปลาที่เรา ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาตะไคร้ยัดลงไปตรงท้องเลยนะคะ เวลาอบออกมาแล้วนะคะ มันจะหอม ช่วยดับกลิ่นคาวนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาเกลือนะคะ เกลือเนี่ยค่ะ มาโปะนะคะ โปะทั้งตัวเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ
ข้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
กลับด้าน
ท่านรู้จักท่านเหลียงเฟิงมานานแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ข้าอายุเท่าเจ้า จริงหรือเปล่าที่เขาไม่ได้เกิดในวรรณะทหาร เมื่อเขาเป็นแบบนั้น จะถามทำไม และการประพฤติของเขา ว่าเขาเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี หรือว่าศักดิ์ศรี เขาติดเหล้าอยู่นานหลายปี วันนี้ทำให้เขาตกน้อย
จากนั้นเราก็เอาปลาลงมาวางเลยค่ะ วางเลยนะคะ
ท่านมีของขวัญมาด้วยเหรอ ตามธรรมเนียมของการมาเยือน
ค่ะ หลังจากวางแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอบกันค่ะ
จะเข้ามาที่ชุมชน เพื่อ สวอปหาเชื้อโควิด นี่นะครับ ประเมินดูแล้วน่าจะคัดกรองได้ นี่นะ จะเข้าไปยังชุมชนต่างๆเพื่อสวอปหาเชื้อ
ใช้ไฟที่ ร้อย ห้าสิบ
เขาก็เข้า
นะคะ
แน่นอน
ร้อยห้าสิบ
เชื้อในตอนนี้นะครับ
ประมาณ สี่สิบ นาที ข้างละนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวให้ดูนะคะ อบได้ประมาณ สิบ นาทีแล้วออกมาเป็นยังไงนะคะ
การเมือง
เนี่ย เป็นไงมั่งคะ
เพื่อรักษา
อบไม่ต้องใช้เตาถ่านนะคะ ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นกันค่ะ ระหว่างอบเราก็มาเตรียมทำนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่จ้ะ ที่บ้านชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกเยอะนิดนึง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะของของที่บ้านก็จะใช้มะนาวพริกนะคะพริกจะใช้สองอย่างก็คือพริกแดงพริกจินดาแดงแล้วก็ พริกขี้หนูสวนอ่ามะนาว นะแล้วก็มีรากผักชี น้ำปลา ชอบนัวๆก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ ไม่ต้องมากมาย ใครชอบเปรี้ยวก็บีบน้ำมะนาวเยอะหน่อยใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะนิดนึงนะคะ ที่บ้านก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บแทนน้ำน้ำตาลทราย อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะคะ เดี๋ยวเราเอามาปั่นนะคะเราไม่ตำ พริกเม็ดใหญ่นะคะเราก็เอามาอาหั่นซอยลงมานิดนึงเวลาปั่นมันจะได้ละเอียด ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ เนี่ยค่ะ หวานไปก็ไม่อร่อย นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมปั่นเลยนะคะ ค่ะเราปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะเขียนสูตรลงไปให้นะคะ เนี่ยค่ะ เข้มข้น อร่อยแน่นอนนะคะ เกือบหมดเวลาแล้วนะคะ สี่สิบ นาทีค่ะ มาดูกันนะคะว่าออกมาเป็นยังไง นี่เป๊ะมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราอบอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้เวลาเหมือนกัน สี่สิบ นาที อบเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อบเสร็จแล้วแห้งกำลังดีเลยค่ะ จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ